อันไหลเลียนเลียนเห็นยาละสิเนไข่เงียบเปรียววอนถึงทางคุณดาจานเดิมเขาสอนรถเจ้าก่อไก่ยาหนีไก่จากขายมาขาเหลี่ยมงำมือนี้นั้นแม่นมือรับพลังแข็งแข็งลีศิษย์อาจารย์คุณครูต่างคนเลียนโลสำหรับคู่ของขาหายมาเด้อและประโดนมอประชาพี่น้องเลยยองว่าดี เอา ไผก็รู้แล้วเนาะครับเนาะหมอลำก็หลายร้อยหลายพันไปละละ บาปบุญคุณโทษเว้าสุพอสุเมฟังไปหมดแล้วเฮาถือศาสนาพุทธมันต้องมีการทำบุญตอนแรงกะตั้งมงคลเศร้ามาจะที่สมพอตอนกลางเว้นฟังพระเทศกับว่าคักปานใดบาทที่ฟังหมอลำไขเพิ่มเติมเสริมต่อคำว่าบุญนี่พอไม่เปวาแนวใดก้าวได้เหตุเป็นเครื่องสลายใจรู้จักคักแน่ก้าวได้ผลเดเมเป็นที่ว่าความสุขในอาจว่ากองหรือว่าเต็มคือตัณหาหยงพอพันทางกิเลสตัณหามาโหมคุมไว้เมือดมัวสิ่งที่มาเกียดกลัวกองออกให้มันคักจังได้เจ้าบุญเปว่าเต็มมีใจเล่หล่นคนมาทำบุญไหวในใจก็กินสิมานันหานี่กะเลียหล่นดินเต็มแม่นี่เหลียถอมยาขันทอง บุญนี่เปว่าเต็มเด้ว่าตั้งแต่จ๋านี่ได้รถบุญรถเด้ป่วยมันได้ตั้งแต่จ๋าเพียได้บุญน่ะ <laughs> นี่ล่ะว่าเป็นหยังโดนฟ้าละปีคอยกับเจ้าจะมาเห็นกัน เห็นก็เห็นอยู่เรื่อยดอกว่าได้รับแท้กันเฮามันไข่เดียวกันแม่นบ่ไข่แม่ใหญ่ท้องหวดตั้งแต่กี้คอยจะได้เปลี่ยนหมอลำก็ย้อนแม่ใหญ่ท้องหวดออกไปลำน้ำสมัยตั้งแต่กี้จ้างแม่ใหญ่ท้องหวด800ผมจำได้เลยจ้างผม250ว่ามือเศร้าลำโยมเพื่อบ่อยใหญ่เนาะ เจ้าภาพตื้อมาอีก50 บาทบางน้อยๆมันอาจสุยท้องหวดพะนะตั้งไอ้เทพเพิ่นมาหูเจ้าบอกคอกเดียวกันเด้เอาอันนี้แม่นศิษย์แม่ใหญ่ต้องหวดหมอลำขันทองอันศิษย์ก็หวดคือกันละเนาะค่ายเดียวกันสอกคูน้ำกันก็พอเป็นหยังมีไหนก็จังเว้าสุพอสุแม่ฟังผู้สิรอดถ้ารับน้ำกลเฮาก็มีเด้เฮาอย่าเอาหลายอย่าห่างเด้อล่ะเด้อไปพอดีเด้อใจอยากสู่เจ้าสองคนนี่มันตีหาจังลงปูวานละผ่านเสว่าเท่ายังเพียงบางยองไต่มันแต่ว่ายละคือซื่อดอกในใจก็ขี้ข้านคือกันละแม่นบ่เอาก็บ่เป็นหยังมาซอยการซอยงานเศร้าบ้านดอนตุ่มเฮาเท่าแม่เมียนอย่าหนีเด้อคันไผพ่อแม่เมียนเนี่ยดึงมาเด้อ ว่าแต่เห็นเฮาอยู่วัดเขากำแพงไปล้ำให้เด้อว่าแต่มีการมีงานคอยสิฟังพะนะเลยเป็นหนีกันยุปเศร้าคุณแจนกันไปมาหาสู่เอามีไหนก็จังเว้า เอานี่ครับขอกราบเรียนพ่อแม่นี่พี่น้องทุกคน มือนี่คนมาโฮมทำทานกันก่อและตั้งใจจดจ่อฟังลองฟังแล้วไปผมขอไพ่น้ำศรัทธาพ่อแม่อย่าใส่ตั้งแต่ดูถูกนินทาเห็นว่าผมละมาหลายปีกะถูกบางที่หาผมพูดผิดพลาดเขาไป ก็โปรดให้อภัยในแก่ผมมากๆการผิดพลาดนี่หากมีอยู่ประจำเสียว่าผมลำมาโดนคอมเมนขันทองเอ้ยลาเอ้ยไปล่างบ้านหมอและไม่ยิ่งถามมาเก่งๆก็ติดอยู่คือกันเด้ความรู้นี่มันของเรียนทัดไม่ผิดไม่เป๋คิดเบื้องเปียงตั้งตลดนี่ก็ยังเสลดเพียงความเสียหายผู้เป็นเจ้าเป็นนายก็ยอมผิดยอมพลาดคนอยู่ในตลาดยังยอมขอทานตั้งแต่พอเป็นแต่เพียงผู้ใหญ่บ้านลูกสำเร็จอาจารย์มาจากเมืองนอกก็จะมีอยู่ดอกให้คิดเบิ่งดีๆความรู้ไหลลีบ่มาลำดอกอีพอคิดเบิ่งดูนนเถาะไผไผก็ได้คันความรู้หมอลำจะละลายผมบ่มาลำดอกครับผมสิเป็นนายว่าความเกฟ้องผมสิเป็นนายกห้องสัตตุลาการไปทำงานในศาลสบายดีกว่าเสียมาล้ำช่วยๆคนด่าทำไมให้คนฟังเข้าใจตามผมบอกเราผมเป็นหมอลำเก่าเติบอยู่คำจริงขันทองเอ้ยไปลังบ้านก็โตกไม่ยิ่งกระวืดบ่อยากผมเคยรับมามากที่ได้ที่เสียหาบางที่กระเปียน้ำเขาหอดแจกผมไม่รู้ตัวเองดอกขับ 84,000ยังขาดคืออันขอเตียนลวงหนาบางที่บ่สนซาเลียนบ่ท่านเถิงบอกว่ายืนเจิงเหิงเก่าหัวอมโปเขาถามมาเสียงโอพอว่าจำเป็นขอบ่อยตะเวนซ้ำคนห้อมมาคนนางขาวอากลากจักเถ่าจักสาวคิดบังเด้อคุณดาวบัณฑิตยอมพาผู้ที่เป็นหน้าปาดก็ยอมมียอมหลงตั้งแต่พระเจ้าหงก็ยังไปถึกบวงแต่ข้วยเถ่ายังลวงตื่นขาดตื่นไถขันทองเอ้ยสังเกตเบื้องรถไฟก็ตกล่างเป็นดอกคนอยู่ในบางกอกยังหลงหัวลำโพงหามันเมาเหล่าลิงมันอยู่ในดงยังหลงคอดหลงงาคิดจังสี่เด้อต่อพอต่อแม่เด้อเต้ลูกเคยยังเสียท่าไปบ่อยหัวแม่ย่ายว่าหัวกูตัวไหลนั้นคัดดอกกระดอกแม่เท่าจะมาไปข้างหมอตอนเศร้าดังไฟทางลูกเคยเข้าใจว่าหัวเมียเลยโลกัดผิดพลาดความหมดมีอยู่ปะจำเพราะแต่เมาละมาแล้วได้กาสร้างผิดพลาดมีหลายอย่างบ่ละหนึ่งกาสองตัวผมบ่ละประลองกันรับมือนี้ถึงวันได้ประทันใดไฟผมผิดพลาดขอพยาพี่น้องฟังแล้วเจ้า โอ้ยสอนเชียงไฟปีชาเอ้ย <laughs> เชียงไฟยังมาดีพอแต่หัง เขาปังปังอ่ะมันเป็นน้ำนมไก่จาปละละ <laughs> อ้าวบ่เป็นหยังฟังเม็ดฟังลายอันนี้นี่ได้ข่อยเทียซีตาล่ำอยู่บ้านเนี่ย บ่แม่ล่ำเหมือนมือเดียวมาประมาณตามมือมาฮอดว่าเที่ยวขึ้นเที่ยวลงเลยปานกาละกินไข่ว่าห้าเลี้ยงก็กระยากายไปได้เท่าแล้วก็บ่แล้วเลยสิเท่าปีอยู่เด้อบ่เป็นของย่อยได้ไปเตรียมลงซาเฮา เอาอ่านนั่นบอกจะพ่อสำนับภาษาความเดินนายบัลละย้ายครับก่อนต่อเตินตามเหลียประเด็นหัวขอรอฟังบันใหม่เอาลันเดินห่างเด็กเดินดันบอลถอยสัมหันนี่เดินดงดันผาก่อนเทพนางเออสมโลกขาพัมหาปในดาวดันดงโงเจ้านางหลอกไปทำเรียบทรงอันดงดันพันเห็นเต้นต้นจับปั๊มเดี๋ยวไปลิงเต้นกะลิงลงเล่นเท่ากระเป็นจนเด่นมีโมลิงขังเทพลงเล่นพันเพนบอกเพกเต้นเป็นงาเป็นฝูงจุงจิงจับกอดกันพันคนต้นของบาปคนละใบลิงเล่นต้นของไม่คนละใบลิงเล่นตกทิ้งเด่นพัมผาปลาวออยู่คนดังจนจนอันบนงาสาขาคือว่าโยพัดปัดผิวลมเป็นกระพิงอย่างพักใบคงรับลมพันใบมาหันหลอกจับลมนันพันผิวเจ้านางลมพัดหันนอกคิวหันผิวไว้ไปเสยปักลำพีก็เดินลวงเลยหลวงเต่าเฮาก้อนจนไปหนาขาเบ่งจิกะนอนบ่เคยไปหม่องนี้เดินผาผาสูงมงแมงมัดป้าหินเป็นขอนไปนอนเศร้าเล่นกะละเวนบักเนยและเห็นหยัดหยัดตาปลอปะหยาอ่อนย้อนหมอเห็นนั่นโลเจ้านางติดอยู่คนบ่ได้ห่างทางเดินสามเราเพิ่นเดินยกหนึ่งหมอแค่นี้เสาโพดีขับไปสามลำบอมพันเสาหมอลำยังใส่ทางไหนโยโกและเห็นเด้อหมอกมึกหมอละหมอมืดมันมงโยเถอะพระปตาสูงมอกมงมันหัวละพวกจำแต่ประเทศนั่งแล้วยังและดูสองของขับนางน้องเบิงนางเอาหันนางเมงหนึ่งขามด้านนี้อันนิมมกนาสาจัดนั่นเลวจัดว่าเป็นดงการพันมาทางนี้มีทางมีทางแต่กระเล็กจงดอกทัดฟ้าละพรหาวหอมแหลมบ่อท้องเต็มเอาว่านนางเบิ่งทางใดออกแนวหันวิ่งเล่นทางเลี้ยวบ่เคยมีไผเทระวางทางกลางดาวสาวจันเข้ามาเดินมองมันเมื่อเอาละเด้อบัดนี้สิลงไว้บ่เดินไปหน้าหน้านอนจวนสิลงทอนั่น ลา บอกเด้อคันว่าลำไว้เสียวซาก็เกาหารุ่นปัจจุบันฟังบ่ทัน เอาเมียนว่าอยู่กับผู้ฟังเดี๋ยวหมอลำเนาะ เอา ใส่ละหมอแค้นเอาผู้ มาละ เอาหัวแค้นผู้ยิ่งต้องใหญ่ดิ ใส่ละแม่ผันแค้นหมดเจ้า เอายั่งเบิ่งเท่า